ไอ้ถังน้ำเวลามันหลวมอ่ะมันก็จะกลิ้งลง มันจะไม่แน่น
อ๋อ
ทีนี้เขาก็จะทำแบบล็อกใครล็อกมันไปเลย แล้วก็ไม่ต้องใช้ระบบอะไรมาก
อ๋อ
ดึงออกปุ๊บดึงง่ายเสียบง่าย
ผมว่ามันก็ดีนะ
ใช้งานง่ายครับ
มัน หนึ่งมันเบามันโล่งดีเพราะน้ำมันหนักอยู่แล้วสินค้ามันหนักอยู่แล้ว
ใช่ ครับ
แล้วก็ทำงานง่ายดีครับก็ดึงออกมาเบา
มัน ของที่บ้านลูกค้าน่ะ มีหมดเลย มีทั้งแบบเปิดโลงเปิดข้าง
ๆรดน้ำ
แต่ไอตัวนี้น่ะ ตอบโจทย์ที่สุด
อ๋อ
เขาบอกว่าเอาแบบนี้ดีที่สุดเลยตั้งแต่นั่นมา
อ๋อแต่นี้ทำเป็น2ชั้นเนาะ
ครับ
ถ้าเราอยากจะทำ3ชั้นก็ได้รถแบบนี้
อันนี้ก็สามครับ
อ้าวเหรอ
ใช่ครับหนึ่งสองสาม
ไหนวะ อ๋อโอเคมันบังอยู่โอเค3ชั้นครับนี่ รถน้ำ ชั้นที่1พื้นชั้นที่2แล้วก็ ข้างบนพื้นชั้นที่3โอเคเลยเนี่ยตัวนี้ก็ เบาๆอย่างเงี้ยดี
ครับ
กันแค่สินค้า หล่นตกเฉยๆนะครับดึงออกได้เลย
ใช่
ตัวนี้แผงข้างดึงออกได้ อันนี้มันก็ได้ทั้งแบบ น้ำเป็นขวด20 ลิตรได้ทั้งที่มันเป็นแพ็คน้ำแบบ
ครับครับ ใช่ใช่ครับ
ขวด 700 ซีซีหรือ
ครับ
1,500 ซีซีอะไรแบบนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูข้างหลังหน่อยครับ5 เมตรครึ่งอะเนาะ
ครับ
แชสซี5 เมตรครึ่ง
ไอตัวนี้จะเป็นตัวเกาะรถเข็นลูกค้า
นะฮะ
รถเข็นน้ำครับ
อ๋อนี่
ครับ
รถเข็นสองคันได้ 2คัน
ครับครับ ได้ อันนี้จะเป็นรางรถไฟเวลาลูกค้าจะเหยียบขึ้นชั้นสองชั้นสามเราจะเปิดฝาลง
ปึ๊บ อ๋อโอเค
ครับ
บางที่เขาก็ ทำพื้นชั้นบนสุดให้มันเลื่อนเข้าไปข้างหน้าหน่อยคือไม่ทำยาวมาเต็ม
ครับ ครับ
เพราะเวลาขึ้นไปยืนตรงนี้
ครับ
แล้วก็ไปยืนบนนี้ต่อ ชั้นที่2แล้วก็ไปทำงานคือเหมือนเป็นบันไดครับ
ครับ ใช่
ทำให้ขึ้นง่าย ก็แล้วแต่การใช้งานแล้วแต่การดีไซน์ ครับ รถน้ำครับเดี๋ยวผมได้ส่ง วิดีโอให้ลูกค้าดูด้วยประมาณนี้โอเคไหม เพราะเขาทำโรงงานน้ำ
อ๋อครับ
แล้วเพิ่งถามมา
แต่แล้วแต่ลูกค้าหน้างานอ่ะเขาสะดวกแบบไหนเราทำได้หมดครับ
ครับ
เป็นแบบบานเปิดปิดก็ได้จะเป็นแบบนี้ก็ได้
ทำเป็นประตูเปิดปิดก็ได้
ใช่ครับ
ทำเป็นแผงทึบก็ได้หรือแบบนี้แต่แบบนี้ผมว่ามันก็ดีนะ
ครับ มันเบาครับ
มันทำให้รถเบาเราก็ขนของได้หนักเต็มที่เลย
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ตัวนี้เราก็คนเดียวก็ยกออกได้ง่ายๆสบายมากเลย
ใช่
ตัวนี้ นะฮะเนี่ยยกออกได้นี่ผมไม่ออกเอาออกนะแค่
ครับ
ดูแค่การทำงานมัน นะครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวไปดูงานรถ ไปถ่ายงานรถผมเลย ทักทายท่านผู้ชมหน่อยครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับเจ้าของอู่
สวัสดีครับ
ครับผมคุณนัทนะชื่อเหมือนกันครับวันนี้ก็เซลนัทเหมือนกันครับ
ครับ ครับครับ
ครับก็มาเยี่ยมเยียนที่อู่ปรณพัชร์อำเภอพิมายนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ต่อรถ6ล้อ10ล้อได้หมดนะครับ แล้วก็มาดูงานเรื่อยๆโอเคครับงานผ่านครับดีมากครับมาใช้บริการได้เลยสบายมากเลยนะฮะ ก็มีทั้งฮีโน่ก็มีครับนี่ก็ทำสีอยู่ฮีโน่นะครับ ของผมก็เป็นอีซูซูนะ อีซูซูก็เดี๋ยวรอ หัวจะเข้ามา วันอังคารหน้า
ครับ
วันที่9สิงหานะครับวันนี้ก็เป็นวันที่5สิงหาก็อีกไม่กี่วันเดี๋ยวหัวเข้านะครับทางอู่ก็ได้จัดการ ขึ้นงานกระบะดั้มรอไว้
ครับใช่
ก็เซอร์ไพรส์มากนะครับประมาณไม่ถึงอาทิตย์มาเป็นลูกแบบ เป็นชิ้นเป็นอัน นี่อันนี้เลยนะครับ
ครับ
กระบะดั้มรั้ว4เส้น2เส้นถอดได้นะครับ นี่2เส้นถอดได้ ฝาข้างฝาท้ายฝาทึบเปิดได้นะครับ ก็เป็นของลูกค้าที่ จังหวัดแพร่นะครับจังหวัดแพร่ นะหัวเป็น6ล้อกลาง FRR 210 Max Torque นะครับนี่ ด้านท้ายครับ รั้ว4เส้น นะคอกรั้วถอดออกได้นะครับแล้วก็ฝาท้าย ไปส่องให้ดูข้างในกันบ้างครับ
ปิดท้ายดูท้ายนะครับพี่นะ
นะครับ
ปิดท้ายดูท้ายนะครับ
ปิดท้ายก็ได้ครับลองดู
พี่เพิ่มเสร็จพี่นะ
เจ้าของอู่พาชมนะครับวันนี้
กำลังจะใส่ ไอ้ที่หนุนเหล็กรางรถไฟครับ
อ๋อเดี๋ยวจะมีตัวยาง
ตรงนี้อีก ใช่ครับ
หนุนเหล็กรางรถไฟที่ตัวนี้นะครับ
ครับตรงนี้ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นลาย ฝาข้างลายสามมิตรตัวลูกรั้วลายสามมิตร
ใช่ใช่
นะครับ ถ้าอยากได้ลายพนัสก็สั่งได้เนาะ
สั่งได้ครับ
ครับผม ทำได้หมดครับ อู่ดังๆอย่างสามมิตรอะไรอย่างเงี้ย บางทีลูกค้า รีบใช้รถ
ครับ
เราไม่จำเป็นต้องไปรอเขา
ครับใช่ใช่
อย่าง งานแบบนี้ก็คือว่าอู่ทั่วไปอะไรพวกนี้ก็
ครับ
สบายๆถูกไหมครับคุณนัท
ของเราจะหนาพิเศษด้วยครับ
ครับ
อย่างเสาเราเสาจะหนา4 มิล แล้วก็พื้นรถเราจะหนา4
อ่า
มิล
อ่า
แล้วฟางข้างเราจะใช้เป็นเหล็กรางน้ำซึ่งมันจะแข็งแรงกว่าที่เขาพับสำเร็จ
ครับ
พับสำเร็จเป็นตัวซีขึ้น
อ๋อ ครับ
ตัวนี้จะแข็งแรงกว่าแน่นอน
แข็งแรงกว่าครับ
ใช่ครับ
ครับ
คือเราเคยลองใช้แบบตัวพับพื้นแล้วแต่ว่าเรามาดูการตอบโจทย์ของลูกค้าเนี่ยลูกค้าชอบแบบนี้มากกว่า เพราะรางน้ำยังไงมันแข็งแรงกว่าอยู่แล้วตัวนี้ไม่ต้อง
อ๋อ ตัวนี้เป็นเหล็กรางน้ำ
รางน้ำใช่ครับจะไม่ใช้พื้นพับสำเร็จอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
ครับ
เหล็กรางน้ำมันก็เขาเรียกว่ามันหนาแล้วก็แข็งแรงกว่าพวกเหล็กพับอยู่แล้วเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ครับ เดี๋ยวออกมาคุยข้างหน้านิดหนึ่งครับ อยากให้ทางคุณนัทครับ ก็ลองเชิญชวนเนาะว่า เพราะว่าบางคนเนี่ยก็คิดว่าเฮ้ยกระบะดั้มเนี่ยจะต้องเป็นสามมิตรจะต้องเป็นพนัสซึ่ง
อ่า
ผมเป็นเซลล์ผมก็ดูงานอู่หลาย ๆ อู่ ผมคิดว่าก็ไม่จำเป็นครับ
ใช่ใช่ครับพี่นัท
มันไม่ใช่งานอะไรที่มันซับซ้อนมากให้คุณนัทแนะนำดีกว่า
ครับ ครับก็สำหรับเรื่องโครงสร้างของกระบะแล้วก็ความแข็งแรงแล้วก็หน้างานของการใช้งานของลูกค้าเนี่ย ทางเราจะเน้นเป็นพิเศษคือเรื่องความแข็งแรงแล้วก็ตอบโจทย์ทุกโจทย์ของลูกค้าที่ลูกค้าต้องการคือเราจะไม่ยึดติดกับแบรนด์ของอู่ก็ได้นะครับคืออยากให้ลูกค้าลองเปิดใจแล้วก็ลองมาดูอู่เล็กๆอย่างของเราแต่ว่าความมาตรฐานอ่ะเราก็ไม่ได้หนีเขาเหมือนกันครับแล้วก็อย่างสี อย่างกระบะเอาถึงงานประกอบก่อนเนาะ งานกระโปงานเรื่องการประกอบเนี่ยของผมน่ะจะหนาพิเศษตรงพื้นตรงเสาตรงแผงข้างแล้วเสาเราที่หนาอยู่แล้วในเสาเราจะมีเหล็กรางน้ำดามความแข็งแรงเพิ่มขึ้นไปอีกครับจะเพิ่มความแข็งแรงของเสาเพิ่มขึ้นไปอีกจากนั้นพอไปถึงเรื่องกระบวนการทำสีเนี่ยของเราก็ใช้สี 2K ทั้งระบบ
ครับ
ครับเรื่องความเงาความเกาะชิ้นงานการอยู่ทนนานอ่ะก็คือไว้ใจได้เลยเรื่องสีของสี 2K ครับคุณสมบัติเขาพิเศษอยู่แล้วครับ
ครับ ครับไม่ใช่เฉพาะสวยแค่ตอนออกจากอู่ใช่ไหมครับ
ครับไม่ใช่ครับอันนี้ทั้งนอกทั้งในจะเป็น 2K ทั้งหมดเลยครับ ครับ
ระบบแห้งช้านะ
ใช่และ
มันจะเป็นสีที่มีคุณภาพมากกว่าปกติอ๋อครับผม
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ได้ครับ ยังไงก็ฝากอู่ปรณพัฒน์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ
ครับขอบคุณ
เพราะว่าถ้างานไม่ดีเซลล์นัทก็ไม่ปล่อยผ่านอยู่แล้ว ไม่ใช้บริการอยู่แล้ว งั้นวางใจได้นะครับ
ครับครับ
ก็ดูแลให้ทั้งเจ้าของอู่คุณนัทเอง แล้วก็ทางเซลล์นัทก็ดูแลให้ เพราะฉะนั้น ไว้วางใจได้ครับว่างานจะออกไปดีมีคุณภาพแน่นอนครับผม
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณนัทมากๆครับครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ